สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา มีเขตพื้นที่บริการจัดการศึกษาครอบคลุมสี่อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วย อำเภอวารินชำราบ อำเภอสำโรง อำเภอนาเยีย และอำเภอสว่างวีระวงศ์ ผลการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและ Coding ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ โดยนายชาญชัยทองแสน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ได้ประกาศจุดเน้นการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ Active Learning เพื่อส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้ Coding ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์นวัตกรรมของผู้เรียน ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม โดยการจัดอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา ครอบคลุมทุกโรงเรียนและทุกระดับ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการจัดอบรมรูปแบบออนไซต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการจัดอบรมในรูปแบบออนไลน์ มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ เปิดเวทีเสริมศักยภาพครูผู้สอน และการจัดประกวดผลงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Coding ในสถานศึกษา ที่เชื่อมโยงบริบทและสภาพแวดล้อมในชีวิตจริงของผู้เรียน โดยผสมผสานผ่านสื่อในรูปแบบ Unplug กับวิถีชีวิตได้อย่างลงตัว ดังตัวอย่างต่อไปนี้ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ มีครูผู้สอนที่ได้รับรางวัล Coding Achievement Award ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายรายการ และยังคงส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการจัดการเรียนรู้บูรณาการการใช้สถานการณ์เป็นฐาน ผสมผสานสตรีมและ Coding เข้าด้วยกัน เพื่อตอบโจทย์การแก้ปัญหาสถานการณ์ชุมชน สำหรับแนวทางการขับเคลื่อน Coding ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ ยังคงมุ่งเน้นการใช้สื่อในรูปแบบอันปลัก เพื่อจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการแก้ปัญหา และการบูรณาการบริบทชุมชนเป็นฐาน โดยมีการเพิ่มเติมการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสตรีมบนฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อเป็นการวางรากฐานให้ผู้เรียนผสมผสานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ากับวิถีชีวิต อีกทั้งยังส่งเสริมการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ตอบโจทย์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาประเทศต่อไป